วันนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูล วันนี้พูดชัดเลยนะ ว่าการจะไปแก้รัฐธรรมนูญเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมเนี่ย อันนี้ไม่เห็นด้วยเพราะอะไรฮะ
คนการเมืองคือคนสาธารณะ คือถ้า ถ้าไม่อยากให้ใครตรวจสอบก็เล่นการเมืองไม่ได้ เพราะว่าเข้ามา แม้กระทั่งไม่ต้องเป็นรัฐมนตรีครับ มาเป็นที่ปรึกษาเป็นเลขานุการ หรือรับตำแหน่งใดๆทางการเมือง กรรมการรัฐวิสาหกิจ ก็ต้อง แจ้งทรัพย์สินแล้ว นั่นคือบทบทแรกของการตรวจสอบแล้ว เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า คนที่มาทำงาน สาธารณะรับใช้บ้านเมือง แล้วก็ต้องใช้อำนาจรัฐในการ บริหารราชการแผ่นดิน ผมว่ามีความจำเป็นที่จะต้องยอมถูกตรวจสอบ เพราะว่ามันเป็นการ check and balance ถ้าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด มันก็ไม่ต้องกลัวการตรวจสอบ นักร้องอะไรมีอยู่ทั่วไป เขาก็ร้องได้ในสิ่งที่เราทำผิด เพราะถ้าเขาร้องในสิ่งที่เราไม่ได้ทำผิด มันพิสูจน์ยังไงมันก็ไม่ผิด แล้วเขาเขาก็มีความเสี่ยงในการที่จะต้องถูกดำเนินคดีถูกฟ้องร้องกลับแต่มันอยู่ที่ผมว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ที่ตัว ตัวเราเองมากกว่า คนการเมือง
โอ้โหนี่ชัดเจนนะครับคือคนที่แสดงจุดยืนแล้วก่อนหน้านี้ที่นักข่าวนำมาถามหัวหน้าพรรคเนี่ยก็คือคุณพลาดอนเนี่ย
อืม
ผมไม่เห็นด้วยจะไปแก้เรื่องมาตรฐานจริยธรรม
ค่ะ
นะแม้ว่าไม่ได้ยกเลิกก็ตามวันนี้ก็เลยมาถามหัวหน้าพรรคเลยแล้วหัวหน้าพรรคก็เลยตอบแบบนี้ นักข่าวก็เลยถามอีกว่านี่คือจุดยืนใช่ไหม นะ คุณอนุทินว่ายังไง
มันไม่ใช่จุดยืนมันเป็น มันเป็น เป็นวิถีชีวิตเป็น way of life อย่างถ้าพวกผมไม่อยากถูกตรวจสอบ ก็ ทำธุรกิจอยู่ที่บ้าน นะครับเสียภาษีตามที่มันจะต้องเสีย ก็ไม่มีใครสามารถจะมาบอกว่าต้องแสดงทรัพย์สินในฐานะผู้จัดการบริษัทได้ ยกเว้นไปทำผิดอ่า ก็ท่านภราดรท่านก็ได้แถลงในนามพรรคภูมิใจไทยไปแล้วก่อนที่ท่านจะไปรับตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็เนี่ยเห็นไหม ยังไม่ทันอะไรเลย
นี่ก็คือคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยฮะพรรคร่วมรัฐบาลอันดับสอง
ค่ะ
นะก็ชัดเจนไม่ต้องอธิบายความเพิ่ม แล้วก็คำที่ถูกโค้ดนะฮะ คนการเมืองเป็นคนสาธารณะถ้าไม่อยากให้ตรวจสอบก็เล่นการเมืองไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัวการตรวจสอบ ผมคิดว่านี่ผมคิดว่ามีเรื่องเยอะแยะที่รัฐบาลจะต้องทำ แล้วทำให้มันเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะอันนี้คือวาทะในวันนี้ฮะ คือต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยเป็นพรรคที่ถูกตรวจสอบเยอะนะ
อืม
แล้วก็มีสสถูกสอยหลายคนนะ
ใช่ค่ะ
แต่ยังยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับการจะไปแก้
อืม
นะอันนี้ต้องยอมรับว่าแฟร์นะ
อืม